เช้านี้ที่ พนมเปญ ประเทศกัมพูชา วันนี้วันที่ 14 เมษา ประเทศกัมพูชาเขาประกาศเป็นวันหยุด เป็นวันหยุดสงกรานต์หยุด 3 วัน 14 15 16 เมษา เขาประกาศให้หยุด 3 วันเป็นวันสงกรานต์ค่ะ แต่บังเอิญว่าปีนี้มีโควิด เขาก็เลยครั้งแรกรัฐบาลเขาเคอร์ฟิวแค่ 2 สัปดาห์ แต่วันนี้มีคนตายจากโควิด เยอะ 33 ราย ก็เลยประกาศเป็นวัน เคอร์ฟิวต่ออีก 2 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นวันหยุดสงกรานต์ประชาชนก็ ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหน ห้ามออกนอกเขตด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่พนมเปญนะคะ ดิฉันอยู่ที่พนมเปญติดมา 2 ปี ปีที่ 2 แล้ว ยังไม่ได้กลับเมืองไทยเลย คิดถึงบ้าน คิดถึงเมืองไทย ถ้ากลับคราวนี้ก็จะ ไม่กลับมาที่นี่อีกนะคะ เพราะว่าเข้าออกยาก อันนี้ดอกกฐินน่ะสวยงามจัง ให้ชมบรรยากาศว่ามันมืดมืด แล้วก็เงียบไม่ค่อยมีคนสัญจรไปมานะคะ อยู่ตอนนี้ดิฉันถ่ายทอดจากถนน 350 นะคะ หน้าบ้านก็ปลูก หน้าบ้านปลูกไอ้นี่ปลูกกระถิน แล้วก็ปลูก ส้มมะนาว มะกรูดป้องกันสัตว์พิษ นี่คือธงชาติประชาชนรัฐบาลก็ให้ประชาชนติดธงชาติหน้าบ้านให้รู้ว่าเป็นวันหยุด แล้วก็บ้านตรงข้ามนี้เขาขายหมูพะโล้บังเอิญว่าภาษาโอรซอยมีคนติดเชื้อโควิดจำนวนมาก 631 รายอาจจะมากกว่านั้นเพราะตรวจยังไม่เสร็จ คนในบ้านนี้เขาก็เลย ปิดตลาดเขาก็ไม่ได้ไปขายหมูพะโล้ เป็นเพื่อนบ้านค่ะแต่เป็นคน เวียดนาม อันนี้คือบรรยากาศนะคะเงียบมากไม่มีคนเดินออกกำลังกายประชาชนไม่กล้าเดินออกมาข้างนอกเลย เพราะกลัว เหมือนฝนจะตกนะวันนี้นะ ก็จะมีบ้าง คนงาน เขาไปทำงานร้านขนมปังก็เดินออกมา ตรงนี้เขาเรียกว่าคุกตูแสลง ขอให้มีความสุขปีใหม่นะคะ ปีใหม่สงกรานต์ សូមជូនពរសង្ក្រាន្តឲ្យមានសេចក្តីសុខទាំងអស់គ្នា សូមឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយពីកូវីដ សូមឲ្យកូវីដទៅឲ្យឆ្ងាយពីមនុស្សលោកចា។ សូមអរគុណ ជម្រាបលា សួស្តី សង្ក្រាន្តដេ។